สวัสดี เอฟ ซี ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วประเทศครับ วันนี้อาจารย์ไลฟ์สดจุดธูปรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาใครเข้ามานะครับ ฝากคนละไลค์คนละแชร์หน่อยเด้อให้พี่น้องได้มาเห็นคลิปนี้ครับ วันนี้ไม่ค่อยสบายนะครับอ่ะใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยเด้อ กรกฎาเข้าสามตัวก็คือหกศูนย์ห้า นะครับ สิบหกกรกฎาเข้าสามศูนย์ งวดเมื่อกี้สามสิบเอ็ดกรกฎาถามว่าเข้าไหมเข้าเลขวิ่งเข้าเลขรูดก็มีห้านะครับ งวดนี้แหละงวดนี้สิบหกสิงหาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดจะชอบเจ็ดไหนก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวไปหามาครับผม จะชอบเพจไหนก็แล้วแต่นะครับ เอ้ยจะชอบเลขไหนก็แล้วแต่ขอให้มีเจ็ดอ่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดอ่ะพิมพ์หน่อยครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดแล้วก็อาจารย์ไม่สบายนะ ลูกศิษย์คือ อาจารย์ไลฟ์สดเสร็จนะพรุ่งนี้ลุ้นหวยนะครับผมขอแจ้งก่อนนะ ผมพูดไปผมก็อยากร้องไห้อ่ะผมจะพูดให้ลูกศิษย์ ฟังกันทุกคนว่า อาจารย์ไลฟ์สดเสร็จเนี่ยวันนี้อาจารย์ไม่สบายนะ อาจารย์เนี่ยไม่สบาย อาจารย์ฝืนมาไลฟ์สดให้แล้วก็ พรุ่งนี้ลุ้นหวยเสร็จ วันที่สิบเจ็ดบ่ายสองอาจารย์ต้องแอดมิด ที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ธนบุรีนะครับ ก็ผลที่ตรวจอุจจาระเมื่อวานมันมันไม่ดี มันไม่ผ่าน มันขึ้นสองขีดก็คือว่ามันมีเลือดออก อยู่ในไม่ลำไส้ก็กระเพาะ ก็คุณหมอเขาก็อยากให้ส่องกล้องเพื่อที่จะดูว่าสาเหตุที่มันออกเนี่ย มันเป็นโรคร้ายไหมหรือว่า มัน อ่าออกเพราะอะไรออกเพราะริดสีดวงหรือออกเพราะลำไส้อักเสบหรือเปล่า นะครับ ก็เลยวันที่สิบเจ็ดบ่ายสองก็จะแอดมิด สิบแปดส่องกล้องนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ถามข่าวมาว่า เห็นอาจารย์โพสต์เศร้าๆนะ ก็ คือเราจะตรวจไอ้ FIT test คืออ่า ว่ามันมีในอุจจาระนะขออนุญาตพูดไม่สุภาพ ว่าไม่มีเลือดไหมอาจารย์ไม่คิดหรอกว่ามันจะขึ้นสองขีดว่ามีเลือด นะครับช่วงนี้ หลายคนก็จะทักอาจารย์ว่าทำไมผอมลงนะครับอืม ขอบคุณดาวเก้าสิบเก้าดวงนะครับ แล้วก็อาจารย์เจ็บท้องบ่อยอาจารย์เจ็บท้องบ่อย อาจารย์ ก็เลยได้ตรวจพอตรวจเสร็จ คือผลมันเป็นอย่างเงี้ย หมอก็ต้องนัดส่องกล้องเพื่อที่จะดูถ้าในใบที่มันเขียนมามันก็จะว่าถ้าขึ้นแบบนี้มันก็เสี่ยงที่จะเป็นเนื้อร้ายเป็นไอ้โรคไม่ดีแต่ว่ามันก็มีหลายสาเหตุบางคนก็อาจจะเป็นลำไส้อักเสบหรือบางคนก็จะอาจเป็นริดสีดวงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชุดนี้เชื่อว่าหลายคนได้ไปแล้วแล้วก็ชุดเต็มแล้วก็จะเลขธูปออมสินไม่น่าจะมีนะครับ ชุดนี้เห็นกันหลายคนแล้วแหละ อยู่กาฬสินธุ์นะครับอาจารย์ไม่ได้ไปหาหมอที่กทมเด้ออาจารย์อยู่กาฬสินธุ์ใครจะไปเยี่ยมก็หลังอาจารย์ส่องกล้องเสร็จค่อยไปเยี่ยมเด้อเพราะว่า วันที่ไปแอดมิดนะมันต้องกินยาถ่ายนะครับมันต้องถ่ายทั้งวันอย่าเพิ่งไปเยี่ยมนะขี่บ่ออกเด้เออ นะครับ อ่ะแคปชุดนี้นะครับก็จะไปเยี่ยมก็นู่นแหละวันส่องกล้องเสร็จค่อยมานะครับแต่ว่าวันที่กินยาถ่ายอยู่อย่าไปเยี่ยมเด้อเพราะว่าหมอให้กินยาระบายลูกศิษย์นั่งอยู่หน้าห้องน้ำท่านอาจารย์สิบ่กล้าเข้าเด้เอออยากอายนะครับอยากอายเด้อ นะครับ โดเป็นหยังดอกเนาะเออ อ่ะรัฐบาลไทยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดอาจารย์ชอบเจ็ดสี่ สี่เก้า เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ เม็ดเดียวแถมเก้าหกไปด้วยนะเจ็ดเก้ากับเก้าหกชอบมากนะครับ สามตัวชอบเจ็ดเก้าสี่กับเจ็ดหกสี่นะครับชุดนี้ก็คงเห็นกันแล้วแคปไว้นะครับ หนึ่งหมื่นคนโอ้โห พี่ชอบเจ็ดห้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดนะครับอืม อันนี้เป็นชุดที่อาจารย์ปล่อยไปหลายวันแล้วก็ งวดนั้นก็เข้าไปที่หกศูนย์ห้า นะครับ งวดก่อนเข้าแค่วิ่งห้านะ ถ้างวดนี้เข้า อาจารย์จะนำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดถวายปู่องค์ดำปู่เวทองค์แก้วมณีจันทร์แล้วถ้าผลของอาจารย์ออกมา ไม่มีความเป็นอันตรายหรือปกติดี อาจารย์จะทำบุญที่สำนักและอาจารย์จะขอเรียนเชิญลูกศิษย์ มาร่วมตักบาตร ที่สำนักอาจารย์ใครว่างก็ค่อยมาใครไม่ว่างอยากร่วมทำบุญมาก็ค่อยร่วม นะครับ ถ้าผลออกมาปกติอาจารย์จะทำบุญที่สำนักเดี๋ยวเราค่อยมาเอาพระมาตักบาตร เนาะทุกคนกะ ใครอยากมาหาอาจารย์วันนั้นก็มานะครับอืม เนาะพี่กันตนาเดี๋ยววันอาจารย์แจ้งอีกทีขอบคุณดาวห้าสิบดวงนะครับ อ่ะทีนี้เอาชุดเต็มไปลูกศิษย์อ่ะแคปชุดเต็มครับ ขอบคุณพี่ไอพิญญาดาวสิบดวงครับ อาจารย์อาจจะไม่ค่อยเห็นข้อความนะเพราะว่าอาจารย์ดูดูที่เพจออนอสศิษย์ปู่ใหญ่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ เปิด เฟซบุ๊ก ก่อนนะครับ จะได้เพจหลักนะไม่งั้นผู้ติดตามขึ้นเป็นล้านจะได้ฉลองโดนแบนเฉยเลย เอาได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเลขธูปแป๊บหนึ่งนะครับ ผมคาดว่าพรุ่งนี้แตกสามตัวครับผมพูดแค่นั้นแหละ ผมพูดแค่ว่าพรุ่งนี้แตกสามตัวครับ ผมเชื่ออย่างนั้น ทุกคนก็รู้ว่าเวลาผมป่วย เลขมันจะออกแบบนี้แหละแล้วก็ เลขธูปเนี่ยทุกคนเซอร์ไพรส์แน่นอน ชุดเต็มเรามี เจ็ดเก้าเจ็ดสี่สี่เก้าเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดสองใช่ไหมเดี๋ยวเห็นธูปปู่อาจารย์เน้นเม็ดเดียวคือเจ็ดเก้าใช่ไหมเดี๋ยวเห็นธูปปู่ ทุกคนเซอร์ไพรส์อ่ะแคปธูปเลยครับเนี่ย
ร้อย
อ่ะเลขธูปครับ เดี๋ยวจะตีค้างซื้อครับ อ่ะ ระบายบ้างขอบคุณนะพี่ทันชนกขอบคุณนะ พี่บูระวังมันบล็อกพี่บูนะพี่บู เวลาแคปก๊อปคำก็เปลี่ยนเปลี่ยนคำด้วยเดี๋ยวมันบล็อก อืมขอบคุณพี่บุญศรีมีใครเป็นหมอไหมครับในนี้เห็นเป็นหมอหลายคนเลย
น้ำมะพร้าวสด
เนาะพี่น้ำแข็งบอกนะครับเนี่ยอ่า เอาเลขธูปเห็นป่ะนี่อ่ะขอพูดเรื่องเลขธูป
อุ้ยเดี๋ยวแคปก่อน
รักนะอย่าคิดมากนะครับ เลขธูปมีเจ็ดสามเก้านะครับเราซื้ออีกตัวหนึ่งเจ็ดสามหกเจ็ดสามเจ็ดเก้าสามเก้าเซอร์ไพรส์ไหม ตัวนี้เซอร์ไพรส์ไหม ตรงกับอะไร ตรงกับอะไรเจ็ดเก้าตรงกับอะไร ตรงกับอะไร ตรงกับเม็ดเดียว อ่าเลขธูปเจ็ดเก้าตรงกับเม็ดเดียว อ่า นะครับเผื่อใครจะไปนอนนะครับอาจารย์แคปให้แล้วเดี๋ยวอาจารย์พาขอขมากรรมแล้วก็ ใครที่ยังไม่นอนก็ขอคุยด้วยสักนิดหนึ่งก่อนที่จะไปนอนนะครับเนาะ ได้คุยแล้วสบายขอบคุณนะที่เข้าใจนะครับบางคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยทุเรศนะแต่ว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ อันนี้เราคุยกันแบบครอบครัวนะเออ นะครับเลขธูปก็เจ็ดสามเจ็ดเก้าสามเก้านะครับ ตรงเน้นๆเลยเจ็ดเก้าเพราะว่ามันชนกับเลขชุดนะครับคนต้องเข้าใจด้วยอ่ะแคปแล้วเนาะเลขธูป